สำหรับคนที่ต้องการเปิดโหมดมืออาชีพ แต่ใน Facebook มันไม่ขึ้นคำว่าโหมดมืออาชีพ เปิ้ลมีวิธีการนะคะว่าต้องทำยังไงไปดูกันค่ะ ไปที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่เมนูค่ะ พอเลือกที่เมนูก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีข้อความว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนให้เรากดลงไปตรงนั้น แล้วก็จะมีตรงรายงานปัญหา เราก็คลิกตรงรายงานปัญหานะคะ พอเราคลิกแล้วเขาจะบอกว่าให้เราย้อนกลับไปหน้าที่เรามีปัญหา งั้นเราก็ย้อนกลับไปหน้าที่เรามีปัญหานะคะ หน้านั้นก็คือหน้าที่เราไม่มีโหมดมืออาชีพ เราก็ไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ เราก็ไปกดที่ 3 จุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เขย่าหน้าจอนี้เลยนะคะ เขย่าเขย่าเสร็จ มันก็จะขึ้นมาให้เรารายงานปัญหา เราก็กดปุ่มสีน้ำเงินรายงานปัญหานะคะ แล้วก็ใส่รายงาน เราก็พิมพ์ไปตรงนั้นว่าไม่มีโหมดมืออาชีพ ในขณะที่เราเขย่านั้นน่ะ มันจะแคปภาพหน้าที่เราเขย่ามาให้อัตโนมัตินะคะ ตรงช่องไฟล์เห็นไหมคะ ใส่ข้อความเสร็จก็กดส่งได้เลยนะคะ ไม่เกิน 10 วันก็ทราบผลค่ะ เขาจะแจ้งมาให้เราทราบอีกที